อ่ะพอรู้เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ ลุงสองคนนั้นก็บอกเออเนี่ยเดี๋ยว พอเองออกไปนะเองออกไปตามทางเนี่ยมันจะมีตามทางตามที่ข้าบอกก็ออกไปตามนั้นอย่าไปตรงอื่นล่ะเดี๋ยวจะกลับไม่ถูกอีกอะไรเงี้ยเขาก็เออขอบคุณก็รู้ก็ก็อยากจะขอบคุณลุงสองคนนั้นก็หลังจากที่แบบทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ก็ขับรถไปทีนี้พอขับรถไปเนี่ยก็ยังนึกในใจว่าเออ ถามชื่อลุงเขาหน่อยดีกว่าว่าเออชื่ออะไรอะไรยังไงเผื่อวันหนึ่งมาแถวนี้มีโอกาสตอบแทน
อืม
ก็หันไปมองปรากฏว่าพอหันไปมองเนี่ยไม่เห็นลุงสองคนนั้นแล้วพี่ป๋อง
ครับ
แต่สิ่งที่เห็นคือมันเป็นตุ๊กตาเป็นรูปปั้น อยู่สองตัว
อืม
ที่เขาจำได้แม่นว่าเป็นลุงสองคนนั้นคือเสื้อผ้าที่เขาใส่
อืม
มันเป็นเสื้อผ้าของลุงสองคนนั้นที่มาเรียกเขาให้ตื่น
ครับ
พอเห็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเขาสติแตกเลยทำอะไรไม่ถูกเลย โทรเรียกพ่อกับแม่ให้ส่ง ให้ที่บ้านเนี่ยส่งรถมารับเขาเลยเขาเลยบอกว่าตั้งแต่นั้นมาเขาเลยล้มเลิกความคิดที่จะเป็น backpacker เที่ยวทั่วไทยเลยแล้วก็พอถึงบ้านเนี่ยเขาก็ไปบวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ
อืม โอ้โฮ ครับ
เนี่ยพวกกลุ่มเนี่ยซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็น
อืม
ที่แบบเหมือนว่าทิ้งพวกพวกพระหักศาลล้างอะไรแบบเนี้ยอ่ะเขาบอกว่าโหแบบเป็นแบบเป็นร้อยเป็นไม่รู้ไม่รู้มาจากไหนอะ
อา ครับ อืม
แบบแบบนั้นด้วย
ครับ
นั่นแหละฮะนี่จะเป็นเรื่องที่พี่คนหนึ่งเขา
โอ้โฮ
เจอมา
จากเหตุการณ์นี้เลยเลิกเป็น backpacker เลย
ไม่เอาเลยครับ
ไม่เอาแล้วไอ้ที่ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวทั่วไทยขึ้นเหนือล่องใต้
ครับ เอ่อ
เดี๋ยวจะเลยไปเที่ยวเมืองนอก
จบแล้วครับ
พอมาเจอเหตุการณ์นี้ที่ศรีสะเกษ
ใช่ครับ
ทุกอย่างหยุด
ไม่มีเลยครับ
stop ไม่เอาแล้ว
ใช่ครับ